น้ำของเราเริ่มเดือดแล้วนะครับพอเริ่มเดือดเสร็จแล้วเราก็จะทำการใส่ นี่ลงไปเลยนะครับ เราก็จะใส่ปลาลงไปนะครับ เราก็จะสลับกันไปนะครับก็เรียกว่าสลับฟันปลาอุ้ยใช่หรือเปล่าครับคุณผู้ชม นี่ครับ เหมือนกับการที่เราวิ่งซิกแซกนะครับ วิ่งตรงๆเป็นเป้านิ่งครับวิ่งว่าอะไรจะให้คีโมคีโมอีกแล้วตามเกินไปนะครับเนาะ อืมไม่รอดเลยครับ ครับ จากนั้นเราก็เฮ้มันไม่จมนะครับไม่จมก็กดๆหน่อยนะปลาว่ายน้ำไม่เป็นปลาผมไปหามาเองนะครับหามาเองอีกวางตึงอีกแล้วแบบว่า อืมผมไปหามาจากร้านค้านะครับคุณผู้ชม ระหว่างนั้นเราก็มาไม่ว่าวไหลให้นะครับเราก็จะว่าการนี่นี่นี่ ใส่มันรอดหมดนี่นะใบกะเพรานะครับนี่นี่กินแต่กะเพรานะครับ ไม่ใช่ผัดกะเพรานะครับ แต่เป็นแกงกะเพรา